A ทำสัญญาซื้อขายสินค้ากับ B ในวันที่ส่งมอบ B เอาเงินมาซื้อสินค้า A แต่ A ไม่ได้นำสินค้ามาให้ก็ขึ้นศาลยุติธรรมคดีแพ่ง คดีแพ่ง ตัวอย่างใหม่ ฟิล์ม ข่มขืนแอนนี่ ฟิล์มข่มขืนแอนนี่แอนนี่รู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมใจผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยเขาไม่เต็มใจแต่ถ้าแอนนี่เต็มใจไม่ถือว่าข่มขืนนะครับคุณต้องนำสืบให้ได้ว่าสมประโยชน์กันแต่ถ้าแอนนี่รู้สึกว่าตัวเองไม่เต็มใจ ตัวเองถูกกระทำแต่ฝ่ายเดียว ตอนนั้นเมาหรือไม่เมาไม่รู้นะครับแอนนี่กับฟิล์ม ขึ้นศาลเลยครับ ขึ้นศาลยุติธรรมคดีอาญาถูกต้องครับ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง อธิบดีกรมกรมหนึ่ง อธิบดีกรมกรมหนึ่ง ย้ายผู้ใต้บังคับบัญชา ไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ข้อหาหน้าตาเหมือนปลาบู่ชนเขื่อน ข้อหาหน้าตาเหมือนปลาบู่ชนเขื่อน ผู้ใต้บังคับบัญชารู้สึกการย้ายครั้งนี้ไม่เป็นธรรม ขึ้นศาลปกครอง นะครับขึ้นศาลปกครอง อันสุดท้ายคือรัฐธรรมนูญผมขออนุญาตอธิบายยาวนิดนึง ในบทที่2ผมเนี่ยได้พูดถึงรัฐธรรมนูญไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับแต่จะพูด ภาพรวมๆอย่างนี้ว่า เวลาข้อสอบออกหรือใครถามก็ตามว่ากฎหมายเราใช้กฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศคือกฎหมายใด คุณต้องเขียนหรือบอกแค่คำนี้นะครับแค่รัฐธรรมนูญ คุณอย่าพูดกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับผิดทันทีกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มีบัญญัติในกฎหมายไทยจะว่าด้วยสถาบันการเมืองเช่นพรรคการเมือง การเลือกตั้งสสการได้มาซึ่งสวในรัฐธรรมนูญส่วนรัฐธรรมนูญเป็นการเขียนภาพรวมในการปกครองประเทศไทย เช่นว่าด้วยหมวดพระมหากษัตริย์ ว่าด้วยราชอาณาจักรไทยว่าด้วยสิทธิเสรีภาพของประชาชนว่าด้วยนายกรัฐมนตรีครม.ศาลอย่างนี้เป็นต้นนะครับเวลาตอบข้อสอบจะต้องเขียนแค่รัฐธรรมนูญเฉยๆนะฮะเฉยๆแต่นี้ ทฤษฎีกฎหมายเขาบอกว่าถ้ายอมรับรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ เวลามีกฎหมายรองลงมาลูกต้องห้ามฆ่าแม่ ลูกต้องห้ามฆ่าแม่ นั่นหมายความว่าตีต่าง รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่า ให้เสรีภาพของปวงชนชาวไทยในการตั้งภูมิลำเนา ให้เสรีภาพของปวงชนชาวไทยตั้งภูมิลำเนาในราชอาณาจักรไทยนั่นหมายความว่ ตั้งแต่เชียงใหม่ยันสุไหงโกลก มึงมีตังปลูกบ้านที่ไหนก็ปลูกได้ กระทรวงมหาดไทยประกาศว่า ประชาชนคนจันทบุรีห้ามปลูกห้ามมีภูมิลำเนานอกจังหวัดจันทบุรีกฎหมายนี้บังคับใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้ไหม เพราะอะไรอ่ะ มันขัดกับ รัฐธรรมนูญถ้าแม่บอกไว้ว่าอย่างไงลูกต้องห้ามฆ่าแม่ ทฤษฎีกฎหมายถ้าลูกฆ่าแม่ถือว่าลูกใช้ไม่ได้ต้องฆ่าลูกทิ้ง ต้องฆ่าลูกทิ้งนะครับ รัฐธรรมนูญต้องคงไว้กฎหมายรองลงมาต้องห้ามขัดแม่มัน แม่มันว่าอย่างไงลูกต้องว่าอย่างนั้นนะครับเป็นต้น ถ้าขัดรัฐธรรมนูญก็ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญสรุปง่ายๆก็คือว่าศาลยุติธรรม จะพูดถึงเอกชนกับเอกชนด้วยกันที่มีข้อพิพาทกันหรือรัฐกับเอกชนก็ได้ แต่เราไม่ใช่นักนิติศาสตร์ บางคดีที่เป็นคดีปกครองก็ขึ้นศาลปกครองเป็นต้นแล้วก็ถ้าเป็นคดีที่ขัดรัฐธรรมนูญก็ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญนะครับประโยชน์ของการขึ้นสู่ศาลนะฮะ เรามาดูต่อ นี่เขียนภาพให้ชัดเลย อาญากับแพ่ง จะได้แบ่งชัดๆนะครับอาญากับแพ่ง โทษทางอาญาสูงสุดคือฆ่าประหาร จำคุกกักขังปรับรับริบทรัพย์สิน สภาพบังคับทางอาญาคุณจะดูว่าไม่มีโทษหนักเลยครับ ทำผิดทางแพ่งไม่ตาย ไม่ติดคุก แต่ความผิดทางอาญาติดคุก แล้วตอนนี้จะแบ่งไงระหว่างแพ่งกับอาญา แพ่ง ฝรั่งแบ่งกฎหมายแพ่งกับกฎหมายพาณิชย์ต่างกันส่วนเรารวมทั้งหมดนะครับของเรารวมทั้งหมดที่เป็นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรามาดูนะครับเรามาดูเป็น step แพ่งเป็นกฎหมายกำหนด สถานะและนิติสัมพันธ์ของบุคคลในฐานะเอกชนทั่วไป ซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องสถานะของบุคคลคือบุคคลครอบครัวเรื่องทรัพย์สินแล้วก็เรื่องหนี้ อาญาส่วนใหญ่จะเป็นการกระทำต่ออีกบุคคลหนึ่งได้รับความเจ็บปวด ได้รับความเจ็บปวด แต่แพ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเรื่องหนี้เรื่องบุคคลครอบครัวได้รับความเจ็บปวดไหมครับ ได้รับความเจ็บปวดไหมครับ ผม ไปติดหนี้คุณทำให้สังคมเห็นว่าโอ้โหสิ่งที่ผมทำเนี่ยทำให้สะเทือนขวัญสังคม ผมติดหนี้คุณ แล้วผมไม่ใช้หนี้ สังคมมองว่าโอ้โห ผมไม่ใช้หนี้ไอ้หานี่เหนียวหนี้ ทำให้ต่อสะเทือนขวัญสังคมกับ ผมไปฆ่าคุณอย่างเหี้ยมโหดตัดคอเสียประจาน ตัดคอเสียประจานอันไหนมันสะเทือนขวัญอันไหนที่ไปรังแกเขา โทษทางอาญา สภาพบังคับทางอาญาเลยกำหนดโทษหนักแต่สภาพบังคับทางแพ่ง กำหนดโทษเพียงโมฆะกรรมโมฆียกรรมการบังคับใช้ชำระหนี้การชดใช้ ที่ต่างเช่น ฟิล์มข่มขืนแอนนี่ ฟิล์มข่มขืนแอนนี่ ใช้ตัวไหนบังคับครับ เพราะอะไรถึงอาญาครับฟิล์มมันไปรังแก แอนนี่ต้องใช้ของอาญา ถ้าเหตุฉกรรจ์นะครับถ้าเหตุฉกรรจ์หลังจากนั้นจะพบว่าถ้าแอนนี่อายุไม่ถึง17ปีฟิล์มนี่โดนประหารชีวิตเลยนะครับ เป็นต้นถึงแม้แอนนี่จะยอมก็ตาม ผู้หญิงที่ไม่ถึง17ปีไอ้ผู้ชายห้องนี้จำไว้เลยนะครับว่าถ้าคุณมีกิ๊กอายุไม่ถึง17ปีแล้วคุณพูดตะล่อมเพื่อจะมีอะไรด้วยถึงแม้เขายอมเขาเอาเรื่องคุณประหารชีวิตเลยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตอนนี้เรามาดู ยกตัวอย่าง เอาปรับก่อน ส่วนใหญ่การประหารชีวิตเนี่ยจะอยู่ในมาตราแรงๆเช่นผู้ใดฆ่าผู้อื่นอันนี้โทษก็สูงสุดของการจำคุกแต่ที่จะประหารชีวิตเช่นฆ่าพ่อแม่ ไอ้ลูกเลวฆ่าพ่อแม่ส่วนใหญ่ศาลจะตัดสินประหารชีวิตทันที นะครับถือว่าเป็นสะเทือนขวัญมึงมีหน้าที่อุปการะพ่อแม่แต่เสือกมาฆ่าบุพการีตายส่วนใหญ่ศาลตัดสินฆ่าเลยครับประหารชีวิตหรือเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ คำว่าปฏิบัติหน้าที่คือณอยู่ปฏิบัติหน้าที่นั้น ไม่ใช่ ตำรวจนายหนึ่งพากิ๊กไปกินชาบูชิ คุณเห็นไอ้กิ๊กคนนี้มันเป็นกิ๊กเก่าเรา เข้าไปยิงโป้งโป้งตาย คุณผิดฐานฆ่าคนตายแต่ไม่ใช่เหตุฉกรรจ์ครับเพราะเขาพากิ๊กไปกินแต่ถ้าเขายืนโบกรถอยู่ อ้าว อริเก่าคุณควักปืนไปยิงโป้งตายนั่นแหละคุณประหารชีวิตทันที นะครับอย่างนี้เป็นต้น เขาเรียกเหตุฉกรรจ์แต่นี้กักขังกักขังคืออะไรครับ กักขังเหมือนติดคุกไหม คล้ายๆติดคุกแต่กักขังจะอยู่ในบริเวณที่ ศาลกำหนดคุกแล้วฮะ คุกอยู่ที่เรือนจำถูกต้องพูดประหารชีวิตไม่ต้องพูดอะไรมากเนี่ยผมจะถามว่าริบทรัพย์สินคืออะไรฮะ ยึดทรัพย์สินทั้งหมดยังไงฮะ ยังไง เคยเห็นข่าวไหม ยึดทรัพย์กับริบทรัพย์สินต่างกันไหมครับ ยกตัวอย่างนี้ยกตัวอย่างนี้ ยกตัวอย่างนี้ ขาว ขับรถ ข้างในรถมียาบ้า ข้างในรถมียาบ้า ตำรวจเห็น จับได้ จับได้ตำรวจเห็นจับได้ ตำรวจสั่งฟ้องศาล ศาลจะเชื่อเสมอว่ารถคันนี้มาจากเงินที่มันผิดกฎหมาย ศาลจะสั่งริบรถ ก็ได้ เพราะถ้าพิสูจน์ได้ว่าคือยังไงศาลก็ต้องเชื่อครับ มึงมีอาชีพค้ายาบ้าแล้วมึงจะเอาเงินจากไหนซื้อรถยนต์นะฮะ ถ้าคุณเป็นอาชีพพนักงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างเป็นตำรวจเป็นอะไรก็ตามเนี่ยศาลจะเชื่อว่ามึงมีเงินอย่างอื่นแต่ไม่มีอาชีพอะไรเลยแต่มีตังค์ซื้อรถ เงินมาจากไหนครับถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้ว่าเงินซื้อรถเป็นเงินบริสุทธิ์ศาลสั่งริบปุ๊บจบตกเป็นของแผ่นดิน นี่คือการริบทรัพย์สิน เป็นต้นนะครับมาดูฝั่งนู้นบ้าง โมฆะคืออะไรฮะ โมฆะคืออะไรฮะ ไม่มีผลแต่ต้นหรือ ยกเลิกเมื่อไหร่อะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ครับ เมื่อสัญญานั้น มันขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ความสงบสุข ของประชาชนเช่นสัญญาซื้อขายสัญญาซื้อปืนเพื่อเอาไปฆ่าคนสัญญายืมเงินเพื่อจะไปซื้อยาบ้ามันขัดศีลธรรมหมดโมฆะแล้วโมฆียกรรมล่ะฮะคืออะไร ฮะ คืออะไรนะครับ ถูกต้องฮะเฮ้ยคุณรู้ได้ไงครับ รู้ได้ไง ฮะ ผมเคยสอนเมื่อไหร่ อ๋อที่โรงเรียนเก่าอ๋อโอเคนึกว่าผมสอน อย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างคนสองจำพวก จำพวกแรกคือผู้เยาว์ จำพวกที่สองคือ เสมือนไร้ความสามารถ ไร้ความสามารถ คนพวกนี้ศาลโทษคนพวกนี้กฎหมายยังคุ้มครองอยู่ คนพวกนี้กฎหมายยังคุ้มครองอยู่ ถ้าคนพวกนี้ไปทำนิติกรรมที่ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองหรือผู้อุปถัมภ์ ถือว่าการกระทำนั้นเป็นโมฆะ จริงๆคนพวกนี้เป็นโมฆะ แต่โมฆะหมายความว่า ไม่มีผลบางส่วนสามารถบังคับใช้ได้บางส่วนที่ต่างเป็นอย่างนี้ว่า เด็กหญิงอ้อ เด็กหญิงอ้อเป็นผู้เยาว์ยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลย เป็นผู้เยาว์ขโมยตังแม่ ไปซื้อรถยนต์ ไปซื้อรถยนต์ แม่รู้ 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 แม่ถ้าแม่รักเด็กหญิงอ้อแม่ก็อาจจะไปที่ร้านขายรถยนต์แม่อาจจะไปที่ร้านขายรถยนต์แล้วไปให้สัตยาบันสัตยาบันเป็นภาษากฎหมายแปลว่ารับรอง แม่สามารถให้คำรับรองว่าโอเคไม่เป็นไร เธอรู้ใช่ไหมว่าผู้เยาว์มาซื้อรถเนี่ยมันเป็นโมฆะนะ สามารถบอกล้างได้หรือบอกรับรองก็ได้ แต่นี้ประเด็นมันเกิดขึ้นว่าถ้าแม่อยากได้รถ แม่อยากได้รถ แม่ก็ไปบอกว่าไม่เป็นไรฉันซื้อแล้วกัน นั่นหมายความว่าสัญญาซื้อขายรถยนต์จะถูกต้องตามกฎหมายทันที แต่ ถ้าแม่บอกว่า ทำไมลูกทำตัวไม่ดีเลยขโมยตังแม่ไปซื้อแม่บอกว่าฉันไม่ซื้อรถคันนี้ หมายความว่าเจ้าของเงินก็โทษเจ้าของรถก็ต้องได้รถรับรถคืน ที่รับเงินไปแล้วก็ต้องคืน ทุกอย่างเป็นโมฆะหมดเลย มันเริ่มต้นด้วยโมฆะโมฆะถ้ามีการรับรอง ก็ถือว่าบังคับใช้ได้ แต่ถ้าไม่มีการบังคับรับรองเสร็จปุ๊บโมฆะจะเป็นโมฆะทันที บังคับได้บางส่วนนิติกรรมมันเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ไหมได้ ผู้ปกครองไปรับรองได้ไหมได้ นี่เป็นต้นนะครับ มีใครไม่เข้าใจนี้บ้างครับ มีใครไม่เข้าใจบ้างครับ อันนี้มีใครไม่เข้าใจบ้าง มีไหม มีไหมครับ ไม่มีนะ คนเสมือนบุคคลคนเสมือนไร้ความสามารถคืออะไรฮะ ทำไมสามารถไปทำนิติกรรมได้ผู้พิการไม่ใช่คนเสมือนไร้ความสามารถนะครับ
ติดเหล้า
ถูกต้องครับติดเหล้าตอนเย็นกินเหล้าแต่คุยรู้เรื่อง
สุรุ่ยสุร่าย
คุยรู้เรื่องสุรุ่ยสุร่ายตรงตามตัวบทเลยนะครับ ติดเหล้าแต่คุยรู้เรื่องไอ้พวกนี้ทำนิติกรรมได้ แต่จะนิยามว่าเป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถจะต้องไปร้องขอแด่ศาลร้องขอต่อศาลว่าขอให้บุคคลนี้เป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถเช่นเจ้าของบริษัทหนึ่ง ผู้ถือหุ้น เห็นว่าเจ้าของบริษัทเนี้ยเมาไม้สุรุ่ยสุร่ายทุกวัน กลัวบริษัทนี้จะล้มหรือบริหารจัดการต่อไม่ได้ผู้ถือหุ้นก็ไปร้องขอต่อศาลให้เป็นบุคคลไร้ความสามารถก็ได้ นี้เป็นต้นนะฮะ บังคับชำระหนี้อ่ะ บังคับชำระหนี้ยังไงฮะ บังคับชำระหนี้ เดิมที โตมอนเนี่ย เดิมทีโตมอนเนี่ย คานเข่าไปยืมเงิน ราเชน คานเข่าไปยืมเงินราเชน สัญญากู้สัญญายืมใช้สิ้นเปลืองเกิดขึ้นมีรายชื่อผู้กู้ลงรับเป็นสำคัญมีหลักฐานเป็นหนังสือบังคับได้ถูกต้องตามกฎหมาย โตมอนคานเข่าไปหาราเชน เพื่อจะยืมเงิน ราเชนด้วยความสงสารราเชนก็อ่ะค่าให้เจ้า100,000สงสารเพื่อนให้เพื่อนยืม100,000วันดีคืนดีโตมอนไม่มีตังมาใช้ตามกำหนด ลาเชน สามารถบังคับให้โตมอนใช้หนี้ได้โดยตรงเลยไหมครับ ได้ไหมครับ ราเชนมีหน้าที่แจ้งความแล้วก็ ฟ้องร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลเป็นคนบังคับชำระหนี้ จำไว้เลยนะครับต้องให้ศาลบังคับชำระหนี้ ราเชนจะให้บังคับโดยตรงไม่ได้เพราะอะไรครับ สอนมาแล้วกฎหมายเอกชนเพราะ คนมัน เสมอภาคกันคนมันเท่ากัน แต่ถ้าเป็นรัฐเมื่อกี้คุณถามกยศ.กยศ.เป็นของรัฐไหม เป็น แล้วกยศ.มีอำนาจในการบังคับชำระหนี้ไหม มีไหมไม่มีครับกยศ.
ถือว่าตัวเองเป็นเอกชนคนหนึ่ง แต่ในสัญญานั้นกยศเสียวฮะกยศเสียว เลยให้คนค้ำประกัน ให้คนค้ำประกัน คนค้ำประกันกยศเชื่อว่ามีพลังใช้หนี้มากกว่านักศึกษา ดังนั้นเวลานักศึกษาตกงานหรือนักศึกษาไม่มีเงินใช้กยศจะไปบี้กับ ผู้ค้ำประกัน การบี้กับผู้ค้ำประกันกยศมีหน้าที่คือ ฟ้องศาล ให้ศาลทำไมฮะ บังคับ ชำระหนี้ เห็นไหมครับ เห็นภาพไหม เป็นต้น นะครับเป็นต้น ชดใช้ค่าเสียหายล่ะ คืออะไรฮะ คืออะไรครับ ยกตัวอย่างเช่น มันจะมีสองมาตราที่คล้ายกัน ระหว่างอาญากับแพ่ง มันจะมีมาตราที่คล้ายกันระหว่างอาญากับแพ่ง อาญาคือ326นี่ แพ่งคือ420ละเมิด ถ้าผมด่าเสกนี้เสกอะไรฮะ เสกอะไรนะ ถ้าผมด่าเสกสี่ว่าเสกสี่ไอ้ควาย ถ้าผมด่าว่าเสกสี่ไอ้น้องจระเข้ ถ้าผมด่าเสกสี่ไอ้ยุทธหัตถีจุดจุดไล่ ยุทธหัตถี ไล่จุดจุด สามคำคุณสามารถฟ้องผมได้ไหมครับ ได้ไหม คุณเป็นควายได้ไหม คุณเป็นน้องจระเข้ได้ไหม ไม่ได้ ศาลพอเห็นตำรวจเห็นนี้ตลกเลยครับ คุณเป็นคนอยู่เขาด่าคุณเป็นควายคุณรับเลยครับเพราะคุณเป็นไม่ได้ แต่ถ้า sec สี่ผมด่า sec สี่อย่างนี้ว่า sec สี่มันเล่นมั่วเซ็กกันในห้อง มันคอร์รัปชันมันโกหกอาจารย์ มันเล่นชู้กันในห้อง สมมติ คุณเสียหายไหมครับ เสียหายไหมเสียหายอาจารย์นักรบมึงเลวมาก ที่มึงให้ร้ายกูอย่างนี้กูเสียหายอาจารย์คนอื่นได้ยินแล้วเป็นด็อกเตอร์ด้วยพูดอย่างนี้ใครก็เชื่อเขาก็ประณามเสกสีว่ามันเลวมากคุณฟ้องผมได้นะครับ ฟ้องได้เพราะทำให้คุณเสียหายหมิ่นประมาทให้บุคคลที่3อันนี้ทำให้ชื่อเสียงเสียหายอันนี้ผมเอาเรื่องไปเล่าให้บุคคลที่3ฟังแล้วบุคคลที่3นำเรื่องมาบอกคุณว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ แต่นี้การฟ้องวัตถุประสงค์ของการฟ้องอันนี้ คุณอยากให้ผมติดคุกหรืออยากให้ผมใช้หนี้ ชดใช้ค่าเสียหาย อยากให้ผมโดนอะไร สมมติคุณรวย อยากเป็นคดีศักดิ์ศรีสมมติคุณรวยอยากให้เป็นคดีศักดิ์ศรีอยากให้ผมเข้าคุก อยากให้ผมเข้าคุก แต่ถ้าคนด่าคุณเป็นควายคุณรับสภาพเหรอครับมันเป็นได้ไหม เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือสภาพบังคับคุณพอเห็นภาพไหม เห็นภาพแล้วนะครับ ต่อมา2สไลด์สุดท้ายนะครับ2สไลด์สุดท้ายเรามาดูอันนี้ผมสรุปให้ องค์กรหรือบุคคลที่เข้ามามีนิติสัมพันธ์ได้แก่รัฐคุณลองอ่านอันนี้ดีนะครับถ้อยคำดีๆหน่วยงานของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐกับคุณ กับเรา นะฮะนั่นหมายความว่าเขามีฐานะมากกว่าหรือเหนือกว่าเรานะฮะส่วนเอกชนบุคคลที่เข้ามาเอกชนกับเอกชนด้วยกันมีฐานะที่มันเท่ากัน ด้านเนื้อหา มีลักษณะมุ่งเพื่อประโยชน์ สาธารณะ ด้านเนื้อหามุ่งแต่ประโยชน์ส่วนตนนะครับต่างกันนะครับด้านเนื้อหา ส่วนด้านรูปแบบนะครับด้านรูปแบบดูมีลักษณะไม่เสมอภาคเป็นเอกสิทธิ์ของอำนาจมหาชนฝ่ายปกครองสามารถบังคับต่ออีกฝ่ายแม้ไม่สมัครใจ หมายความว่าไงครับถ้าคุณผิดตามที่กฎหมายบอกไว้ถ้าคุณผิดตามที่กฎหมายบอกไว้ผมมีสิทธิ์จัดการได้เลยโดยไม่ต้องฟ้องศาล เพราะผมมีอำนาจเหนือกว่า แต่ถ้ามีลักษณะเสมอภาคกันคู่สัญญาโดยไม่สมัครใจจะต้องฟ้องศาลโทษทีนะถ้อยคำมันหายไป ต้องฟ้องศาลนะครับต้องฟ้องศาล ด้านนิติวิธี การคิดวิเคราะห์ ในปัญหาทางกฎหมายมหาชนจะไม่นำกฎหมายเอกชนมาใช้แต่จะสร้างหลักกฎหมายพิเศษขึ้นมาเพื่อใช้กับปัญหาที่เกิดขึ้นเดี๋ยวลงรายละเอียดต่อไปคุณจะพบว่ากฎหมายมหาชนเนี่ยมีลูกเยอะมากเลยเช่นกฎหมายปกครองกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายคลังและการเก็บภาษีพรบที่ดินเยอะแยะมากมายเดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะครับส่วนนิติวิธีทางเอกชนมุ่งรักษาผลประโยชน์เอกชนด้วยกันเท่านั้นโดยเน้นความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนเอกชนด้วยกันนะครับด้านนิติปัญญาทางกฎหมายมหาชนมุ่งประสานผลประโยชน์นะฮะนิดนึงนะครับนิดนึง มุ่งประสานผลประโยชน์หรือรักษาดุลยภาพระหว่างประโยชน์สาธารณะกับประโยชน์ของเอกชนนะครับนิติปรัชญาของเอกชนคือเน้นความยุติธรรมเท่ากัน 6สุดท้ายนะครับเขตอำนาจศาลคือคดีปกครองที่จะนำขึ้นสู่ศาลปกครองส่วนรัฐธรรมนูญก็ขึ้นสู่รัฐธรรมนูญก็ว่ากันไปนะครับสุดท้ายคือคดีแพ่งก็ขึ้นศาลยุติธรรมเป็นต้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวพอแค่นี้มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ มีข้อคำถาม advance เพิ่มเติมไหมครับ มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ โอเคถ้าไม่มีก็ยุติเท่านี้ครับ